สวัสดีครับ สวัสดีชาวพิจิกนะครับ ลัคนาพิจิกแล้วก็ราศีพิจิกทุกๆท่านกันด้วย กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์รายเดือนนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้ว นะครับ ก็เป็น คลิปที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศี พิจิกนะครับ หรือว่าผู้ที่มี ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนของราศีพิจิกก็ดูได้นะ แต่สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกเอง ซึ่งก็คือเกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ก็คือชาวราศีพิจิก ก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน อี พี นี้นะครับ ได้เช่นกัน เอาละครับ ก็เข้ามาว่ากันถึงเรื่องของคำพยากรณ์กันเลยนะครับ และสำหรับชาวพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นนะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ดาวพระอังคารดาววาสนาดาวประจำตัวของชาวพิจิกนั้น ยังคงสถิตอยู่ในเรือนอรินะครับ ก็คือมีสิ่งที่จะต้องทำ มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าดาวนั้นเป็นเกษตราธิบดีนะครับ พอขยับเข้ามาในช่วงปลายปลายเดือนเนี่ย ดาวพระอังคารก็จะโคจรโยกย้ายเดินหน้าเข้าสู่เรือนปัตตนิ ซึ่งจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบุคคลที่สองที่สามนะครับ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนในบ้าน คู่สามีภรรยาหรือว่าเพื่อนร่วมงานคู่กรณีอย่างนี้ก็ได้นะครับ ดาวพระอังคารนั้นได้โยกย้ายเข้าไปอยู่ใน ภพที่เจ็ดไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะครับ ดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวธาตุลม ส่วนดาวพระราหูเองก็ เป็นดาวธาตุลมเหมือนกัน มีกำลังส่งเสริมกลายเป็นดาวคู่ธาตุ นะครับ แถมยังพ่วงเกณฑ์ทางตีกะราศีเข้ามาอีกด้วยนะครับ เป็นทั้งองค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์ ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ เดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นนะครับ จะเป็นเดือนที่ ดีสำหรับชาวพิจิก ทั้งในเรื่องของการของงานแล้วก็เรื่องของเงินด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะเคลื่อนคล้อยเข้าไปทางทางช่วงปลายปลายเดือนกันแล้วนะครับ แต่ว่าคุณก็จะได้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้อย่างแน่นอนครับ ในด้านของความรักความใคร่เองก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่จะมีโชคดีเข้ามาให้ได้พบได้เห็น แต่ด้วยดาวพระราหูนั้นยังเพ่งเล็งลักอยู่ มันก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อเรื่องสองแง่สองง่ามกันอยู่เดี๋ยวเราก็ค่อยไปว่ากันในส่วนของประเด็นความรักนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของการงานกันก่อนเลยนะครับ ดาวการงานของชาวพิจิกนั้นก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวการงานปักแรกนั้นยังคงอยู่ที่ราศีมังกรก็คือเรือนศาสตร์สังคม การติดต่อการเดินทางไปไปมามาหรือว่าการทำงานเป็น เป็นหมู่เป็นคณะการประสานงานร่วมทีมกันเป็นกลุ่มตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ ในช่วงต้นเดือนนั้นงานค่อนข้างที่จะเยอะ งานที่ผมหมายถึงนั้นมันรวมไปถึงนะครับกิจกรรมหรือว่าการกระทำอะไรต่างๆนานาของพวกคุณด้วย มันจะมีสิ่งที่จะต้องให้ทำให้พวกคุณนั้น ต้องได้เข้าไปจัดการอยู่หลากหลายหน้าที่หลากหลายเรื่องราวนะครับ บางอย่างก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวของคุณเองโดยตรงบางอย่างก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณเลยแต่คุณต้องได้เข้าไปช่วยเข้าไปได้รับผิดชอบนะครับเข้าไปจัดการแทนมันเป็นช่วงจังหวะของการร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับบางทีมันก็ดูวุ่นวายจนตัวคุณเองก็ดูเหนื่อยๆอยู่นะครับ ก็พอเข้าใจละเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยอยู่สักหน่อยละครับแถม บางอย่างบางหน้าที่ที่ต้องได้เข้าไปจัดการนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวของคุณเลยแต่ก็ต้องได้เข้าไปทำนะครับ จนบางครั้งบางทีเนี่ยก็อยากจะขยับขยายโยกย้ายไปหาทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะความรู้สึกมัน ลากยาวมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยอยู่ แต่ว่านะครับทิศทางของชีวิตต่อจากนี้ไปนั้นจะเป็นอย่างไร ผมมองว่าชาวพิจิกน่าจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะครับด้วยดาวพระเกตุที่ทับตัวของท่านอยู่ณขณะนี้แล้วยังเล็งไปใส่กันกับดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนคู่ครองปัตตานีอีก คุณนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะ ทุกอย่าง คุณรู้หมดอยู่แล้วนะครับมีอยู่ในหัวมีอยู่ในใจอยู่แล้วอยากจะทำอะไรอยากจะไปทางไหนขอให้ใช้ความรู้สึกนำทางนะครับช่วงจังหวะนี้เซนส์ความรู้สึกแรงแล้วก็แม่นมากๆถ้าคุณคิดว่าทำแล้วมันไปได้ทำแล้วมันโอเคขึ้น นั่นแสดงว่าทางของคุณเลยล่ะครับแต่ถ้าความรู้สึกมันออกจะหม่นๆไม่แน่ใจเป็นกังวลกังวล ก็ขอให้ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนะครับ ลองเอาไปสังเกตดูนะมันจะมีเหตุการณ์เข้ามากระตุ้นให้คุณได้ฉุกคิดหรือว่า มีเรื่องราวมากระทบผ่านเข้ามาให้คุณได้เห็นแล้วมันจะทำให้คุณนั้น ได้เห็นถึงอนาคตนะครับพวกนี้จะผ่านเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะ โดยเฉพาะในช่วงปักแรกของเดือนเนี่ยสำคัญนะครับ และก็คงต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนสังคมความเป็นอยู่แบบเดิมๆของตัวเองมันก็ยังคงมีอยู่นะครับอาจจะเป็นตัวของคุณเองต้องขยับขยายโยกย้ายออกไปหรืออาจจะมีคนรอบๆข้างนั้นมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทเข้ามาใหม่ก็เป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะช่วงของวันที่เนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามในช่วงกลางกลางเดือน ช่วงจังหวะหน้าตรงนั้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานใหม่อยู่นะครับหรือว่าสภาพของงานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปทำไม่เหมือนเดิมมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พอขยับผ่านเข้ามาในช่วงปักหลังของเดือนเนี่ยดาวพระอาทิตย์ดาวการงานก็ได้โคจรโยกย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นเรือนคู่ศัตรูนะครับกับดาวพระราหู แถมดาวยังคงได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรอีกด้วยนะครับการที่ดาวการงานไปอยู่ในเรือนพันธุและก็ดาวพันธุเองก็ไปอยู่ในเรือนปัตตานีส่วนดาวปัตตานีนั้น ก็ไปอยู่ที่เรือนสาชะ ส่วนในเรือนสาชานั้นพอดาวพระอาทิตย์โยกย้ายออกนะครับดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์ก็ส่งผลทันทีนะครับเกิดความอึดอัด กับสิ่งที่เป็นอยู่นะมันมีเรื่องจอแจเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือว่าในครอบครัว และด้วยดาวการงานที่เข้ามาเป็นปราเกษตรในเรือนพันธุนั้นดูเหมือนว่าคุณอาจจะได้เป็นผู้เสียสละอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องได้เข้าไปช่วยเหลือหรือว่าได้เข้าเข้าไปรับผิดชอบการงานของผู้อื่นของคนอื่นนะครับโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวคนในบ้านคนในครอบครัวนี่แหละสำคัญและก็งานนั้นนะครับมันดูเหมือนว่าจะต้องได้ทำกันเป็นทีมเป็นกลุ่มด้วยตั้งแต่สองคนขึ้นไปอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวงศาคณาญาติหรือว่าทำร่วมกันเป็น ทีมร่วมกลุ่มร่วมทุนทำนะกับคนในครอบครัวมีการสร้างหลักปักฐานเกิดขึ้น และตรงจุดนี้ผมก็คงจะต้องบอกไว้เลยนะครับหากช่วงปักแรกๆนั้นคุณมีการเสียสละไปเยอะช่วงปักหลังคุณจะได้รับการช่วยเหลือและอุปถัมภ์นะครับกลับมาด้วยใจอย่างแน่นอน ช่วงกลางๆเดือนนะครับเกี่ยวกับการงานอาจจะ มีความคิดมากอยู่สักหน่อยนะ แต่ก็จงยึดถือตามความรู้สึกเดิมๆที่คุณตั้งมั่นเอาไว้นะครับพอผ่านเข้ามาในช่วงปลายเดือนประมาณวันที่ยี่สิบสามไปถึงวันที่ยี่สิบแปดสิ้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์นะครับขยับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือน พันธุอยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ได้เป็นคู่สมพลกันแถมพระศุกร์นั้นก็ยังได้เป็นอนุเกษตรนะครับซึ่งเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพระราหู ที่อยู่ในเรือนปัตตานีส่วนดาวพระอังคารดาววาสนาเองก็ขยับเดินหน้าเข้าไปอยู่ในเรือนที่เจ็ดของชะตาได้ทั้งองค์เกณฑ์ได้ทั้งอุดมเกณฑ์นะครับจะมีความชื่นมื่นเกิดขึ้นกับตัวของคุณมีความยินดีปรีดาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นภายในครอบครัวในส่วนของการงานเองก็เช่นกันเคยมีภาระแบกรับหนักแต่เพียงผู้เดียวก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนเรียกได้ว่านะครับน่าจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานเข้ามาในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้นะครับ ใครหางานอยู่รองานอยู่ก็น่าจะเริ่มได้ยินข่าวดีหรือว่ามีการประสานงานติดต่อกลับมาบ้างแล้วในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้ ทิศทางของการงานนั้นนะครับจะเริ่มเปล่งประกายเปล่งแสงในช่วงจังหวะ นี้แหละเป็นต้นไปนะครับพอเข้ามีนาไปจนถึงเมษายิ่งไม่ต้องพูดถึงก็คงต้องให้คำพยากรณ์อวยกันอย่างเดียวเลยแหละครับแต่ว่าจังหวะนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเจาะลึกกันเนาะ ไปดูกันที่การเงินกันก่อนนะครับ ดาวการเงินนั้นก็คือดาวพฤหัสในช่วงปักแรกนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีความกังวลอยู่นิดๆละกับหนี้สินและก็ความเป็นอยู่ของอนาคตของครอบครัว แต่ผมมองว่านะครับ ผมยังเห็นอยู่การใช้จ่ายร่วมกันภายในครอบครัวก็ยังเป็นไปอย่างสบายใจอยู่ ส่วนในเรื่องของรายรับที่ไหลเข้ามานั้นนะครับ พวกจ็อบเล็กจ็อบน้อยจ็อบเสริมต่างๆนานาก็ล้วนแล้วแต่จะสร้างเม็ดเงินกลับกลายมาเป็นรายรับรายได้ให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดีอยู่นะครับ พอขยับผ่านเข้ามาช่วงกลางๆเดือนหน่อยอาจจะมีความฝืดๆอยู่สักนิดนึงนะครับ กับปัญหา ค่าใช้จ่ายอาจจะมีการติดขัดเกิดขึ้นอะไรบางอย่างณจังหวะตรงนี้ แต่ด้วยกระแสทางการเงินนั้นก็ยังไหลได้อยู่ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆนะครับ ต่อให้หลายท่านนั้นอาจจะมีการติดขัดอยู่ก็จริงละ แต่ว่าก็จะมีช่องทางในการให้ความช่วยเหลือคุณเข้ามาเพื่อต่อเติมเส้นทางการเงินให้มันไหลลื่นได้ต่อไปได้อยู่นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องเป็นกังวลมากนัก แต่พอขยับเข้ามาในช่วงปลายปลายเดือนไปแล้วนะ โอ้ยก็ต้องบอกว่าการเงินนั้นมันดีมากเลยนะคุณ มีโอกาสจะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะได้โชคได้ลาภจากทรัพย์สินพวกอสังหา นะครับ หรือว่ามีโชคลาภจากเงินเก่าเงินเก็บเงินตกค้างเงินตกเบิก พวกนี้อาจจะมีได้รับเข้ามา แม้แต่โชคลาภที่มันมาจากแหล่งทำเงินใหม่ๆ ที่มันมีผ่านเข้ามาให้ได้ทำในจังหวะณตรงนี้ ซึ่งมันก็มีเข้ามาไม่บ่อยมากนักสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นรายได้ที่ได้รับมาจากช่องทางแปลกๆ โดยที่ไม่คาดคิดมาก่อน พวกนี้เหล่านี้แหละจะมีเกณฑ์เข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงปลายๆเดือนนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นผมมองว่าภาพโดยรวมเดือนกุมภาพันธ์นี้ การเงินขยับปรับตัวดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านๆมาอยู่นะ คุณสามารถที่จะทำเงินทำทองหรือว่าสร้างรายได้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือนมาเลยนะครับ ด้วยการงานที่คุณทำอยู่นั้นล้วนแต่จะส่งผลให้เกิดรายรับรายได้ไหลเข้ากระเป๋าของคุณ อย่างไม่ขาดสายอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยในเรือนสาชะนั้นนะครับ มันมีดาวคู่ศัตรูเส้นน้ำกันอยู่อย่างพระเสาร์กับ พระศุกร์นะครับ มาคอยกุมกันอยู่ ประกอบกับดาวพุธนะครับ ดาวราพะดาวมรณะ ก็คือความหมายการได้รับมาแล้วก็การสูญเสียในตัวเดียวกันนะครับ ในจังหวะช่วงนี้นะครับ สิบวันแรกของเดือนนั้นดาวพุธอ่อนกำลังนะครับ พักองศาเดินถอยหลัง ก็ให้ระวัดระมัดระวังนะครับ การเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ การนำพาตัวเองออกมาจากทุกกรณีที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกเอกสารสัญญาทางการเงิน หรือว่าการลงนามในข้อผูกมัดต่างๆนานา แม้แต่การถูกหยิบยืมจากคนใกล้ตัวหรือว่าจากเพื่อนฝูงบริวารก็ด้วย ผมไม่ได้หมายความว่าอนาคตนั้นมันจะเสียหายอะไรหรือว่ามันจะไม่ได้คืน แต่ว่าที่แน่ๆ หากมันมีเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมา คุณทุกข์ใจเป็นแน่ๆครับ อันนี้ผมรับประกันได้เลย ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นนะครับ ประมาณช่วงกลางๆเดือนนะครับ ถึงแม้ว่าเกณฑ์สุขภาพนั้นจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงร่างกายน่าจะแข็งแรงอยู่ แต่ว่าในช่วงนั้นมันมีเรื่องเครียดๆอยู่หลากหลายเรื่องมันมีเรื่องที่ต้องเข้ามาให้ได้ตัดสินใจทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของเงินนะครับ ฉะนั้นก็อย่าหักโหมให้มันมากจนเกินไปนะครับ พักผ่อนกันให้เยอะๆด้วย นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นกังวลไปมากกว่านี้ ส่วนประเด็นที่เน้นหนักเลยที่จะเตือนเลยก็คือในเรื่องของคู่ครองนะครับ ด้วยดาวคู่ธาตุคู่เสน่ห์อย่างดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยมากุมกันอยู่ในเรือนสหชาตินั้น คนที่มีคู่อยู่แล้วคุณต้องระมัดระวังควบคุมจิตใจตัวเองให้มากๆนะครับ โดยเฉพาะ กับคู่ที่ต้องอยู่ห่างกันนะ หรือว่าต้องทำงานแยกกันอยู่ หรือว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสเข้าไปสานสัมพันธ์หรือว่าได้ไปทำความรู้จักกับใครบางคนนะครับ ที่คุณค่อนข้างจะถูกอกถูกใจกับเขาอยู่ ความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะเกิดขึ้นเริ่มต้นขึ้นกับ การร่วมงานกันมาก่อน หรือว่าได้พบได้เจอกันมาก่อน โดยเฉพาะกับคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆที่ผ่านมานั้น มันอาจจะหวนกลับคืนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงทุกกรณีนะครับ เพราะว่าด้วยดาวพระเสาร์กับดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวคู่เสี้ยนหนามศัตรูกันนะครับ มาอยู่ในเรือนสายชาตินั้น หากมีความสัมพันธ์เก่าๆเข้ามา หรือว่าพวกถ่านไฟเก่านั้นมันคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้ง มันล้วนแต่จะนำมาพร้อมกับความนะครับ จุกจิกจอแจปวดหัวปวดใจ นะครับ อย่างแน่นอนยิ่งด้วยแล้วนะครับ หากคุณมีคู่อยู่แล้วนั้น คนปัจจุบันเขาก็จะเข้ามาเคอร์ฟิวกับชีวิตของคุณอีกด้วยทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลไม่ดีต่อภาพรวมอย่างแน่นอนละครับ แต่ว่าหากปราศจากนะครับไร้ซึ่งปัญหาเหล่านี้แล้ว ผมมองว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้นั้น ดูจะดีขึ้นกว่าแต่ช่วงที่ผ่านๆมาอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีหยุมยิ้มจุกจิกกันอยู่บ้างก็ตาม แต่ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการของงานเป็นหลักนะครับ แถมในช่วงปลายๆเดือนประมาณ หกถึงเจ็ด วันสุดท้ายของเดือนเนี่ย ก่อนที่จะสิ้นเดือนเนี่ย มีโอกาสที่จะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคู่ครองเป็นของขวัญหรือว่าเป็นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ล่ะ แต่รู้แต่ว่ามันจะดีต่อใจคุณแน่นอนล่ะครับ ส่วนคนโสดนั้นนะ ด้วยสภาวะปัจจุบันของตัวคุณที่เป็นอยู่นะครับ การที่จะนำใครสักคนหรือว่าใครบางคนเข้ามาร่วมชีวิตด้วย หรือว่าต้องไปรับผิดชอบชีวิตของใครบางคนร่วมด้วยเนี่ย น่าจะเป็นปัญหามากกว่านะครับ บางทีคนใหม่ๆที่เข้ามา มีความสัมพันธ์ร่วมกับคุณนั้น มันเป็นในลักษณะของ เราสามคนไม่ใช่เราสองคนนะครับ หากจะคบหากันจริงๆเนี่ย ผมมองว่าค่อยๆดูใจกันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกระโตกกระตาก อย่าเพิ่งเว่นเวอมากเสียจนเกินไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งเปิดเผยกันเลย ก็รอให้ดูใจกันไปสักพักก่อน น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ อ่าแล้วก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ กับชาวพิจิก ขอบพระคุณมากๆ กับทุกๆกำลังใจคอมเมนต์ แล้วก็ ทุกการติดตาม Subscribe นะครับ ทุกยอดไลค์ยอดวิว แล้วก็ยอดแชร์ขอบพระคุณมากจริงๆนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าเรื่องทิศทางการปรับตัวของชาวพิจิกนั้นพัฒนาดีขึ้นนะ ก็ให้ระมัดระวังแต่เรื่องของต่างเพศ หรือว่าเรื่องของกิ๊กเรื่องของกั๊กพวกนี้แหละ ถ้าเลี่ยงได้จะสบายหูมาก กุมภาพันธ์ เซนส์ความรู้สึกแม่นมากแรงมาก ทำตามใจได้เลยล่ะครับ แล้วก็ทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องร้ายเนี่ยหากมันจะเกิดขึ้น อ่ามันจะมีลางมาบอกเหตุก่อนนะ คุณจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจก่อน การที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าคนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นนะครับ เอ่อมันก็คือการสร้างบารมีหรือว่าทำบุญอีกวิธีหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานนะครับ กุมภาพันธ์นั้นหากมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามามากๆนะครับ ก็อย่าได้โอดโอยไปเลยนะครับ พยายามทนทนตามไปเถอะ ประมาณปลายๆเดือนหรือว่าในช่วงที่คุณวิกฤตคุณลำบากนะ เขาเหล่านั้นแหละจะกลับมาส่งผลช่วยเหลือเกื้อกูลคุณกลับอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยมีพระรานามัยสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้มีโชคมีลาภเกิดวาสนาถูกหวยถูกรางวัลถูกเบอร์ กันทุกๆท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะงวดกลางกลางเดือนเป็นต้นไปนะ สวัสดีครับ